ได้แล้วนะคะ มาแล้ว และผู้โชคดีที่ได้รับ Samsung เอส สิบคือ
โอ้โห ใคร เป็นคนในนี้เปล่าชื่อคุณคุณ
นั่นก็คือ
คุณลูกแก้ว ลูกค้าใคร คุณลูกแก้วนี่ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกแก้วด้วยนะคะ ที่รับ Samsung เอส สิบ ไปนะคะ
เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านแล้วก็ใครที่ชมในไลฟ์นี้อยู่นะครับก็มีโอกาสเป็นลูกค้าเราได้เพราะเรามั่นใจว่าชุดเครื่องเสียงของเราเนี่ยตอบโจทย์จริงแล้วงานนี้ของเรานะครับ เราบอกได้เลยว่าชุดเครื่องเสียงเราจัดเนี่ยเราเอางบที่ไม่ได้ใช้ในมอเตอร์โชว์เนี่ยมาลดให้ลูกค้าจริง ต้องยอมรับปีนี้ได้การตอบสนองที่ดีมาก ผมเนี่ยตอนแรกคิดว่าถึงวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะยังเป้าไม่ถึงนะเหลืออีกนิดหน่อยแต่ปรากฏว่าตะกี้เนี่ยทีมงานว่าถึงเป้าตั้งแต่ตอนบ่ายสองแล้วนะครับ เออทะลุไปแล้วทะลุไปแล้ว นะครับ นะก็ยังไงมีโอกาสนะครับก็ขอให้ทุกท่านเข้ามานะครับมาสอบถามได้เราก็ยังยังมีราคาพิเศษขายอยู่เพียงว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าถึงวันนี้งานโปรโมชั่นพิเศษจริงแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจริงครับที่ให้การสนับสนุนที่มิราจนะครับขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ โอเคปีหน้าครับ Mirage Expo นะครับเราจะมาทำให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับรวมถึงผมบอกได้เลยว่าผมดูแล้วเนี่ยตอบรับขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้รางวัลหรือของเล่นที่เอามาเป็นส่วนลดเนี่ยยิ่งกว่านี้อีกนะครับเพื่อตอบแทนลูกค้าที่รักทุกท่านขอบคุณมากเลยครับ
ที่ที่ได้รับโทรศัพท์อยู่ในนี้อยู่ในสายแล้วตอนนี้เปิดแล้ว
อ๋อ
พี่ลูกแก้ว
ฮัลโหล
ครับพี่คือว่าพี่ได้ Galaxy เอส สิบ ครับจากการจองชุดที่มิลาดครับ
โอ้
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นี่กำลังไลฟ์อยู่ครับ ดียินดีด้วยนะครับพี่
ครับขอบคุณครับ
พี่คะหนูรบกวนพูดคำว่ามิลาดสุดยอดให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยอะไรนะ
พูดคำว่ามิลาดสุดยอดค่ะ
มิลาดสุดยอด
เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น Pioneer แล้วก็ Kenwood นะครับขอบคุณมากครับ